ครับจะมาส่วนมารีวิวในส่วนของการใช้งานนะฮะเอ่อเกมเคลื่อนไหวร่างกายนะฮะ อันดับแรกนะครับต้องจับเซนเซอร์เซนเซอร์ของร่างกายก่อนนะฮะดังใน เอ่อทีวีนะฮะ ดังภาพเลยนะครับ นี่นะฮะ นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นเกมใหม่ล่าสุดนะฮะที่นำเข้ามานะครับ นะฮะ i move นะครับ
เฮ้ยมีเกมไพ่ด้วย มีเกมไพ่ด้วยนะน็อต
นี่นะฮะ อ่าเห็นไหมครับ สอนวิธีการใช้งานนะฮะ
น้องมีเกมไพ่
นะครับ นะฮะ ทีนี้นะครับเราจะมาใช้งานจริงนะฮะโดยการเลือก เห็นไหมฮะใช้มือซ้ายนะฮะปาดเข้าไปในการเลือกนะครับ ใช้มือขวาเป็นการปัดอีกฝั่งหนึ่งนะฮะจะเป็นการย้อนกลับ นะฮะนี่คือการเลือกนะครับ นะฮะเลือกหาเกมนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูสักหนึ่งเกมนะฮะ นะครับตัวนี้ใช้งานดีมากนะครับ นะฮะเป็นแบบว่า เอ่อ two in one นะฮะ ได้ทั้งเกมใหม่ล่าสุดคือ i move นะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือเป็นส่วนของเกม iWheel นะฮะที่จะมีอุปกรณ์สองแท่งให้ท่านถือในมือ นะครับตัวนี้ไม่ต้องถือนะครับเป็น i move นะฮะ ล่าสุดเลย นี่ฮะวิธีการเลือกนี่ครับ โอเคนะฮะเรามาดูการใช้งาน นะครับการเล่นเริ่มเลยครับ เห็นไหมฮะ ใช้มือต่ำๆนะครับนั่นแหละฮะ อ่าไปโดนตัวออกนะครับอ่าเริ่มใหม่ นะครับ นี่ครับ นะฮะ ดูนะครับ ให้สังเกตมือผู้เล่นนะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้สร้างความบันเทิงในครอบครัวเลยทีเดียวนะครับผมว่านะฮะเหมาะมากๆนะครับหรือว่าออกกำลังกายในตัวนะครับตัวนี้นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะฮะไม่มากหมดแล้วหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตมือผู้เล่นเห็นไหมครับ ต่ำ อ่าเห็นไหมครับ อ่า ผ่านแล้วครับด่านสอง ด่านสามครับ